ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ สิบเอ็ด แรกเผชิญกลุ่มโจร ว่ากระไร เมื่อได้ยินคำพูดชายร่างใหญ่ผู้ใหญ่บ้านก็มีท่าทีตื่นตะลึงชาวบ้านด้านหลังล้วนมีท่าทีขุ่นแค้น อ้อ เช่นนั้นพวกเจ้าไม่ยินยอม เฮ้อ ข้าคิดว่าพวกเจ้าจะเข้าใจกระจ่างว่าต้องเชื่อฟังอย่างนอบน้อมแต่นี่กลับไม่ใช่ยังต้องให้ข้าลงมือแย่งชิงด้วยตนเอง น้ำเสียงหมดความอดทนของชายร่างใหญ่ตาดั่งปลาตายดังขึ้น ในที่สุดผู้ใหญ่บ้านก็หันกายมากล่าวเสียงสั่น นายท่าน พวกเราพวกเราจะเชื่อฟังท่านมอบอาหารและเงินทองทั้งหมดให้ได้โปรดละเว้นพวกเรา หุบปาก ข้ากำลังต่อรองกับเจ้าหรือ เพราะเจ้าไม่เต็มใจเรียกพวกนางออกมาข้าจะเข้าไปค้นพวกนางออกมาเอง ชายร่างใหญ่สะบัดแส้ม้าในมือใส่ผู้ใหญ่บ้านอย่างโหดเหี้ยมป่าเถื่อนได้ยินเสียงหวดแส้ดังขึ้นผู้ใหญ่บ้านชราก็กระเด็นตีลังกาออกไป ชาวบ้านหลายคนรีบประคองมันขึ้นมาเห็นรอยแส้สีแดงฉานบนหน้าอกผิวหนังมันฉีกขาดกล้ามเนื้อเปิดเป็นช่อง ชายร่างใหญ่หัวหน้ากลุ่มลงจากหลังม้าชูดาบใหญ่ขึ้น มันเดินไปยังบ้านที่อยู่อีกด้านผู้คนด้านหลังมันก็กระจายตัวออก หมายจะเข้าไปในบ้านหลังอื่นเพื่อค้นหาบ้างแต่มีโจรสี่ห้าคนไม่ได้เคลื่อนไหวพวกมันจ้องมองชาวบ้านอย่างดุดันอาวุธในมือส่องประกายเย็นเยียบภายใต้แสงอัสดง พอเห็นพวกโจรจะเข้าไปในบ้านชาวบ้านบางคนจึงรีบเข้าไปขัดขวางแต่ก็ถูกทุบตีล้มลงอย่างง่ายดายมีสองคนถึงกับถูกอาวุธทำร้ายลงไปนอนจมกองเลือดทันที ชายร่างใหญ่กำลังเดินไปที่บ้านหลังหนึ่งทันใดนั้นปรากฏชายหนุ่มแหวกกลุ่มชาวบ้านออกมาอย่างร้อนรนฝีเท้ามันซวนเซ่อยู่บ้าง เห็นได้ชัดว่าเพราะมันหวาดกลัวเกินไปมันล้มลงกับพื้นแทบเท้าชายร่างใหญ่มันไม่ดิ้นรนลุกขึ้นแต่ยึดจับขาของชายร่างใหญ่กล่าวเสียงสั่น ได้โปรด ละเว้นพวกเขา อย่าได้เข้าไปวิงวอนท่าน ชายหนุ่มนี้จะเป็นใครหากไม่ใช่เสี่ยวเฟิงมันอยู่ด้านหลังกลุ่มชาวบ้านมาตลอด แต่ยามนี้แม้จะหวาดกลัวสุดขีดมันก็ยังรีบออกมาเนื่องเพราะหลิงเอ๋อซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังนั้น เห็นมันทำเช่นนั้นชายร่างใหญ่จึงงงงันวูบจากนั้นหัวเราะอย่างมีเลสไน ว่ากระไร มีของสำคัญของเจ้าอยู่ในบ้านนั้น ฮ่าฮ่าเช่นนั้นก็เบิ่งตาดูข้าเข้าไปแย่งชิงเถอะ จากนั้นมันยกขาเตะเสี่ยวเฟิงกระเด็นออกไปทันที เสี่ยวเฟิงกระอักโลหิตคำโตกลางอากาศดูเหมือนซี่โครงของมันจะถูกเตะจนหักหลังจากร่วงลงพื้นมันดิ้นรนจะลุกขึ้นแต่ก็ถูกโจรอีกคนเหยียบหลังกดเอาไว้ ไม่นานหลังจากชายร่างใหญ่เข้าไปในบ้านก็มีเสียงกรีดร้องอย่างหวาดกลัวดังออกมาชายร่างใหญ่นั้นหัวเราะกึกก้องด้วยความปลาบปลื้ม ฮ่าฮ่า ไม่คิดเลยว่าหมู่บ้านโกโรโกโสนี้จะมีสาวงามที่หยดย้อยนัก เจ้าอุบาทด้านนอกหวังจะปกป้องเจ้ากระมัง สตรีอ่อนแออย่างเจ้ามีดีอันใด มาให้ข้าชมดูให้ชัดตา เสี่ยวเฟิงยังดิ้นรนหวังลุกขึ้นแต่ก็ไม่อาจขยับเท้าที่เหยียบอยู่กลางหลังได้มันเอื้อมมือไปยังบ้านตรงหน้าอย่างสิ้นหวังตาของมันแดงฉานด้วยสายเลือด หลิงเอ๋อ อย่าได้กลัวหลิงเอ๋อข้าจะเข้าไปช่วยเจ้าในบัดดล ในบัดดล ยามคนที่มันรักถูกข่มเหงความกลัวสุดขีดในใจมันแปรเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังมันเกลียดชังสวรรค์ที่ไม่ยุติธรรม เกลียดชังพวกโจรที่กระทำต่ำช้าและเกลียดตนเองที่อ่อนแอนัก ในจิตใจมันปรากฏพลังที่แผ่ขยายและตื่นขึ้นจากส่วนลึกของวิญญาณชายหนุ่มกระอักโลหิตออกมาอีกคำโต มือสองข้างผลักดันพื้นเส้นเลือดดำปูนขึ้นร่างของมันยกขึ้นทีละน้อยแต่สติของมันกลับค่อยๆเลือนราง โจรที่เหยียบหลังชายหนุ่มไว้พลันรู้สึกถึงแรงต้านจากใต้เท้าที่มากขึ้นทุกที่กระทั่งรู้สึกไม่อาจต้านทานอยู่บ้าง ดวงมันสาดประกายดุร้ายเงื้อดาบใหญ่ในมือเตรียมฟาดฟันลง มันพลันได้ยินเสียงร้องอุทานจากผู้คนด้านหลังก่อนที่จะได้หันไปมองก็รู้สึกถึงพลังหนักหน่วงกระแทกเข้าที่หลังศีรษะ จากนั้นร่างของโจรนั้นก็ลอยละลิ้วไปหล่นที่ห่างออกไปหลายวามันไม่ทันส่งเสียงครวญครางก็สิ้นสติไป เงาร่างนั้นไม่ได้หยุดยั้งลงกลับรีบพุ่งเข้าบ้านที่เสียงร่ำร้องขอความช่วยเหลือของหญิงสาวดังออกมา จะเป็นใครหากไม่ใช่ไปหยุนเฟย ยามที่มันมาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านก็ได้เห็นความวุ่นวายด้านในบางคนล้มลงจมกองเลือดมีคนช่วยเยียวยาอยู่ด้านข้างอันธพาลหลายคนถืออาวุธขวางทางเข้าหมู่บ้าน อีกทั้งหน้าบ้านเล็กๆหลังหนึ่งมีชายหนุ่มถูกเหยียบเอาไว้ใต้เท้าชายที่กำลังเงื้ออาวุธในมือขึ้นเตรียมฟันลงมา พวกโจรชั่ว เพียงพริบตาเดียวไปหยุนเฟยก็คาดเดาความเป็นมาคนเหล่านี้ออกมันไม่ขบคิดมากความชักนำพลังวิญญาณลงสู่สองขารีบพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว หลังจากส่งชายคนนั้นลอยละลิ้วไปด้วยลูกเตะก็พุ่งเข้าไปในห้องที่อยู่เบื้องหน้า ทันทีที่ไปหยุนเฟยเข้าไปในห้องก็พบเห็นชายร่างใหญ่กำลังผลักหญิงสาวลงกับพื้นมันใช้มือซ้ายบีบเค้นลำคอส่วนมือขวาฉีกกระชากเสื้อผ้าออกจากร่างหญิงสาวนั้น บนใบหน้าหญิงสาวปรากฏรอยฝ่ามือเด่นชัดน้ำตานางหลั่งไหลเป็นสายธารขณะที่ดิ้นรนและวิงวอนไม่หยุดเสื้อผ้าบริเวณไหล่ขวาถูกกระชากออกเผยให้เห็นผิวขาวผ่องราวหิมะ เห็นได้ชัดว่าชายร่างใหญ่ระมัดระวังตัวยิ่ง มันรู้ตัวทันทีที่ไปหยุนเฟยเข้าไปในห้องจึงรีบหันกายมาพร้อมกับยื่นมือขวาไปคว้าดาบใหญ่ข้างกาย มันว่องไวแต่ไปหยุนเฟยว่องไวกว่า ขณะเดียวกับที่ชายร่างใหญ่หันกายมามันก็พุ่งตัวมาถึงด้านข้าง จากนั้นกลายเป็นชายร่างใหญ่ร้องโหยหวน มือที่มันเอื้อมไปหยิบดาบกลับถูกไปหยุนเฟยเหยียบย่ำไว้ใต้เท้าตามมาด้วยเสียงกระดูกแตกเห็นได้ชัดว่ากระดูกมือนั้นถูกขยี้แหลกแล้ว ไปหยุนเฟยถลึงตามองไม่แยแสเสียงร่ำร้องอย่างทรมานของชายร่างใหญ่มันยกเท้าขึ้นและเสียงกระดูกแตกก็ดังขึ้นอีกคราจากทรวงอกของชายร่างใหญ่ร่างอันใหญ่โตของมันถูกส่งปลิวละลิ้วออกนอกห้องไป หลังจากลอยละลิ้วไปอีกร่วมสองวาจึงร่วงลงพื้น หลังจากชายร่างใหญ่ปลิวออกไปจากห้องด้านนอกก็ตกอยู่ในความเงียบงันไม่ว่าพวกโจรหรือชาวบ้านล้วนมองด้วยท่าทางงงงันเมื่อเห็นชายร่างใหญ่ทอดกายบนพื้นกระอักโลหิตไม่หยุด กระทั่งไปหยุนเฟยเดินออกมาจากห้องพวกโจรจึงรู้สึกตัววิ่งไปดูอาการชายร่างใหญ่ที่ร่ำร้องไม่หยุดแม้แต่พวกโจรที่อยู่ในบ้านเมื่อได้ยินเสียงก็รีบออกมา ในสถานการณ์เช่นนี้ตามบทพูดพวกโจรต้องตะโกนถามว่า น้องชายเจ้ามาจากไหน และไปหยุนเฟยจะตอบอย่างไม่แยแส นับว่าพวกเจ้าถึงคราเคราะห์ที่มาเจอข้าตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์เจ้าเอง แต่ครานี้กลับไม่เป็นดังว่า หลังออกมาจากห้องไปหยุนเฟยกวาดตามองโจรทั้งสิบเอ็ดคนที่ยังคงยืนอยู่มันไม่ปล่อยให้พวกโจรรวมกลุ่มได้รีบพุ่งเข้าปะทะโจรที่อยู่ใกล้ที่สุด โจรผู้นั้นแตกตื่นยิ่งมันยกดาบใหญ่ตั้งท่าและตวัดไปที่ไปหยุนเฟยไปหยุนเฟยเพียงเบี่ยงกายเล็กน้อยหลบคมดาบ มือซ้ายยื่นไปคว้าจับข้อมือแล้วบีบเค้นโจรนั้นก็ร้องโหยหวนอย่างน่าเวทนาดาบใหญ่หลุดจากมือไปหยุนเฟยคว้าดาบเอาไว้ได้ก็โยนออกไปด้านหลัง หลังจากกระแทกหมัดใส่ใบหน้าโจรนั้นก็ล้มทั้งยืนหมดสติไป ยามที่ไปหยุนเฟยล้มโจรอีกคนได้พวกที่เหลือจึงมีปฏิกิริยาพวกมันกวัดแกว่งอาวุธรุมล้อมไปหยุนเฟยเอาไว้ ไปหยุนเฟยคว้าโจรที่มันเพิ่งสยายที่ข้างเท้าขึ้นมาควงเป็นวงกลมก่อนจะขว้างออกไปกระแทกถูกโจรสามคนในทันที จากนั้นรีบออกจากวงล้อมเดินเวียนเวียนท่านเวียนท่านล่างกลุ่มพวกโจรแย่งชิงอาวุธและกระแทกหมัดใส่พวกมันอย่างว่องไว เพียงชั่วครู่อาวุธก็ถูกกองสุมกับพื้นโจรทั้งสิบคนนอนระเนระนาดอยู่บนพื้นพวกมันเกือบทั้งหมดถูกกระแทกสลบที่เหลืออยู่ไม่กุมข้อมือก็กุมหน้าท้องครวญครางอยู่บนพื้น ไปหยุนเฟยใช้เวลาไปเพียงไม่กี่อึดใจมันมองดูพวกโจรนอนเกลื่อนกลาดบนพื้นสีหน้าไม่สบอารมณ์อยู่บ้างมันเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณต่อให้เป็นระดับต้นด่านโนกะวิญญาณแต่ก็สุดที่คนธรรมดาจะต่อกรได้ ยามนั้นไปหยุนเฟยพลันได้ยินเสียงฝีเท้ามาจากด้านหลังจึงหันไปมองกลับยังมีโจรคนหนึ่งหลบรอดจากเงื้อมือมันได้ โจรนั้นขึ้นมาอย่างเงียบเชียบและหลบหนีราวคลุ้มคลั่งไปตามถนนที่พวกมันเข้ามา ไปหยุนเฟยย่อมไม่ปล่อยมันหลบหนีไปจึงเร่งฝีเท้าไล่ตามเนื่องเพราะไปหยุนเฟยขี่ม้าไม่เป็นจึงไม่มีทางเลือกต้องวิ่งไล่อย่างบ้าคลั่งเช่นนี้ โจรนั้นคิดว่าหนีพ้นหายนะแล้วก็นึกยินดีที่หลบหนีได้รวดเร็วเพียงเลี้ยวโค้งด้านหน้าก็จะมองเป็นยอดเขาที่หัวหน้าหอและพรรคพวกมันพักผ่อนอยู่จากนั้นเมื่อมันและพี่น้องรวมกำลังกันต้องสามารถฆ่าเจ้าบัดซบนั้นได้อย่างแน่นอน เพียงมันถอนใจโล่งอกก็พลันรู้สึกถึงบางอย่างผิดปกติด้านข้าง มันกวาดตามองและต้องแตกตื่นแทบร่วงจากหลังม้า ในที่สุดไปหยุนเฟยที่วิ่งสุดกำลังก็ไล่ตามทันภายใต้สายตาข่มขวัญมันคว้าจับขาที่กำลังหนีบท้องม้าของโจรนั้นกระชากมันลงพื้นโดยแรง โจรผู้นั้นร่วงจากม้าที่กำลังห่อตะบึงใบหน้ามันกระแทกพื้นอย่างน่าสังเวชเมื่อมันล้มกลิ้งไปหยุดยั้งลงก็เหลือเพียงลมหายใจรวยรินแล้ว เมื่อไปหยุนเฟยหิ้วตัวโจรที่หลบหนีกลับมาถึงหน้าหมู่บ้านก็พลันได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังมาจากหมู่บ้านหัวใจมันถึงกับเต้นผิดจังหวะ หรือพวกโจรจะฟื้นขึ้นมา เป็นไปไม่ได้ข้าทุบตีพวกมันอย่างหนักหน่วง มันเร่งฝีเท้าเข้าหมู่บ้านแต่เมื่อพบเห็นเหตุการณ์ในหมู่บ้านมันก็ชะงักค้างราวถูกสายฟ้าฟาดมองดูสภาพนองเลือดเบื้องหน้าอย่างแตกตื่น ชาวบ้านล้วนยังอยู่ดีแต่พวกมันกำลังจับจ้องไปยังใจกลางหมู่บ้านด้วยท่าทีตื่นตระหนก ลานกว้างกลางหมู่บ้านถูกโลหิตย้อมจนแดงฉานไปทั้งลานย้อมด้วยโลหิตของพวกโจร ชายหนุ่มร่างชุ่มโชกด้วยโลหิตเงื้อดาบเล่มใหญ่ยาวสามเชี้ยฟันลงไปใส่ร่างตรงหน้าไม่หยุดร่างนั้นเลอะเลือนจนแทบแยกแยะไม่ออกมันจะเป็นใครได้หากไม่ใช่ชายร่างใหญ่ตาดั่งปลาตายที่นำพวกโจรมา พวกโจรทั้งสิบคนรอบด้านล้วนตายหมดสิ้นทรวงอกและคอพวกมันปรากฏแผลฉกรรจ์จากคมดาบโลหิตยังคงไหลออกมาจากบาดแผลไม่หยุดยั้ง ท่ามกลางกองซากศพราวขุมนรกชายหนุ่มนามเสี่ยวเฟิงดวงตาแดงก่ำใช้ดาบกระหน่ำสับร่างไร้วิญญาณตรงหน้าราวเสียสติปากก็ส่งเสียงคำรามราวสัตว์ป่า ตาย ตาย พวกโจรบัดซบต้องตาย ชดใช้ชีวิตบิดามารดาข้ามา ชดใช้ชีวิตน้องสาวข้ามา ข้าจะฆ่าเจ้า ข้าจะฆ่าเจ้า ข้าจะปกป้องหลิงเอ๋อห้ามเจ้าทำร้ายหลิงเอ๋อ ไปหยุนเฟยมองชายหนุ่มอย่างตะลึงงันเมื่อได้เห็นความสิ้นหวังและความเกลียดชังในดวงตาอีกทั้งได้ยินคำพูดของชายหนุ่ม ไปหยุนเฟยก็เศร้าสลดสุดบรรยายและความรู้สึกเหมือนลงเรือลำเดียวกันก็พลุ่งพล่านอยู่ภายใน ครั้งหนึ่งในสมรภูมิเดรัจฉานที่ผู้สูงศักดิ์ร่ำรวยใช้แสวงหาความเพลิดเพลินสถานที่ซึ่งชีวิตมนุษย์ไม่มีค่าอันใด ชายหนุ่มหลั่งน้ำตาเป็นสายเลือดออกจากตาแดงก่ำใช้ก้อนอิฐในมือกระหน่ำทุบหมาป่าวิบัติครั้งแล้วครั้งเล่า พี่เสี่ยวเฟิง เสียงตะโกนอันไพเราะปลุกไปหยุนเฟยจากภวังค์หญิงสาวในชุดขาดวิ่นพุ่งออกจากบ้านหลังเล็กนั้น แม้ว่าชายหนุ่มจะถูกย้อมด้วยโลหิตไปทั้งตัวอีกทั้งมีท่าทีคลุ้มคลั่ง นางยังคงกอดเอวมันและกล่าวอย่างห่วงใยด้วยน้ำตานองหน้า พี่เสี่ยวเฟิง ท่านเป็นอะไร อย่าได้ขู่ขวัญข้า พี่เสี่ยวเฟิง ยามที่หญิงสาวเอ่ยปากชายหนุ่มก็หยุดเคลื่อนไหวและหันมามองอย่างเมื่อลอยยามนี้มันถูกหญิงสาวสวมกอดอีกทั้งได้ยินเสียงห่วงใยเปี่ยมกังวลของนางร่างของมันก็ค่อยๆหยุดสั่นดาบในมือร่วงลงพื้นดวงตาแปรเปลี่ยนเป็นบริสุทธิ์กระจ่างใสอีกครา หลิง หลิงเอ๋อ เจ้าปลอดภัย เจ้าปลอดภัยดี ประเสริฐประเสริฐมาก ทั้งคู่สวมกอดกันสะอึกสะอื้นลานโชกเลือดล้อมรอบด้วยซากศพโจรนับสิบภาพฉากนี้ดูแปลกตาอยู่บ้าง แต่ความจริงใจของทั้งคู่ก็ทำให้ไปหยุนเฟยหัวใจอบอุ่นไม่ทราบเพราะเหตุใดมันจึงลอบยินดีกับชายหนุ่มนามเสี่ยวเฟิงนั้น ราวกับมันไม่อยากเห็นชายหนุ่มนั้นเศร้าโศกหรือสิ้นหวังใดๆทั้งสิ้น อาจบางทีเป็นเพราะความรู้สึกคุ้นเคยอันเลือนรางนั้น สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ